โอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันเลยนะครับผม วันนี้นะครับอยู่กับช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Raycity Serve Rebirth เช่นเคยนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ตามสัญญานะครับผมก็มาทำ จุด drop ชิ้นส่วนของ RC1 นะครับ Black Dragon นะครับผมก็ ทั้งหมด6จุดเหมือนเดิมนะครับผมก็ นี่เลยครับตัวแรกก็ที่ผมรอเลยครับหนุ่มโดดเดี่ยวนะครับตัวนี้ก็คือใบบิงนะเราเริ่มที่ใบบิงเหมือนเดิมเนาะ โอเคผมวิ่งให้ดูแค่อย่างละรอบเหมือนเดิมนะครับ เราจะไปดูกันเลยว่ามันจะมาหรือเปล่านะ เพราะเรา ผมขอทำคลิปชิ้นส่วนให้หมดก่อนนะค่อยเดี๋ยวค่อยไป จุดอื่นเนาะพวกไข่อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมไปทำให้เนาะ ผมกำลังไล่ทำชิ้นส่วนให้หมดนะครับตอนนี้นะลงแบบเผื่อคนไล่ดูชิ้นส่วนผมเนาะ โอเคครับผม ยาวไปครับยาวไป ก็นั่นแหละครับก็คือถือว่าโอเคอะ สุดยอดครับตอนนี้ ก็ RC1 ก็ราคาก็น่าจะแพงเดี๋ยวผมวิ่ง6ตัวเดี๋ยวให้ดูเนาะให้ดูท้ายคลิปตลอดดีกว่าเนาะ แต่ไม่รู้นะว่าตกง่ายหรือตกยากอยู่ที่ดวงนะครับผมมันบอกไม่ได้นะว่าง่ายหรือยากเนาะ ผมก็ไม่ค่อยได้วิ่งด้วย ถามว่าเคยวิ่งไหมก็เคยวิ่งแหละ แต่เราก็ไม่ได้วิ่งไวอะไรขนาดนั้นนะครับ โอเคครับไปยาวๆครับ ไปครับถึงแล้วนะครับจุดสุดท้ายแล้วจุดแดงแล้วแล้วก็ ใบบิงก็น่าจะตกอ่ะเพราะว่าดวงผมมา <laughs> ปั๊บไม่มานะครับ ไม่เป็นไรครับโอเคครับผมจุดแรกผ่านไปเนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันจุดที่2เลยครับ Let's go โอเคครับผมเราก็มาถึงจุดที่2เรียบร้อยนะครับผมก็คือตัวนี้เลยครับ นี่เลยไฮยอนอันที่คุมเครือนะครับผมก็อยู่ตรงนี้เลยนะ นี่เลยนะโอเคนะครับผมก็ ไป ก็คือ drop ชิ้นส่วนที่1ของ RC1 นะครับคือตัวนี้ชิ้นส่วนที่1แต่ก็ drop ยากนะของ RC1 นะหมายว่าไม่รู้ดิยากทุกตัวเลยผมวิ่งมา แต่วิ่งรอบเดียวมันโอกาสออกมันก็ยากอยู่นะครับต้องวิ่งประมาณสัก 4-5 รอบน่าจะออกครั้งนึงอะไรเงี้ยก็ยังดีนะ บางทีคนออกติดติดกันก็มีนะครับผมตอนนี้ครับ วันนี้วันที่31นะครับผมเดือน10เนาะ rate M ก็เท่าเดิมเลยครับคงที่เลยครับตอนนี้นะ รับกันก็ 12.5 ถึง 12.6 ประมาณนี้ แต่ก็ขายกันอยู่ประมาณ 12.8 ถึง 13 นะครับตอนนี้นะ ตอนนี้ก็ ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็บอกนะครับเผื่อเบื่ออะไร ชุดแต่งหรือชุด drop อะไรเงี้ยผมอยากฟาร์มให้ครบทุกจุดก่อนเนาะเหลืออีกไม่กี่คันครับทุกคนเดี๋ยวพวก โรมันเอเอ็กครับประมาณนี้ครับ ผมขอทำให้หมดก่อนเนาะเพราะว่าเราจะได้ไปจุดอื่นกันเนาะ เพราะว่าเราจะได้ไปเมือง40มั่งเมืองคนอยากฟาร์มเมืองแรกก็ได้นะ ใช่ครับ แต่ทุกคนก็ขอฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะใครที่ยังไม่ติดตามนะครับผม เดี๋ยวใกล้จะครบ300 sub แล้วครับเดี๋ยวมีแจกของติดบวกสักเหมือนเดิมนะสัก 5-6 กล่อง แล้วก็ตรงนี้เราก็แจกทุกร้อยทุกร้อยก็ งบจางครับ <laughs> งบจางนะตอนนี้นะ โอเคครับผม ฝากทุกคนด้วยนะครับผมฝากกดติดตามนะครับคนที่ยังติดตามอยู่เนาะรักกันนะครับ แล้วก็อยู่ด้วยกันเสมอ ยาวไปครับพี่ คอมเมนต์กันได้นะผมมาถึงแล้วครับพี่ จุดที่2เรามาไหมเพี้ยไม่มาเหมือนเดิมนะครับผม โอเคโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปเจอกันจุดที่3เลยครับ Let's go โอเคครับผมก็มาถึงนะครับถึงจุดที่3แล้วก็คือที่จุดที่2นะครับคือตัวนี้เลย เชอร์โอรี่ท่วมหรือท่วมนะครับก็คือตัวนี้เลย ก็ drop ที่ส่วนที่2ของ RC1 นะครับก็ เราไปดูว่าตกไหมว่าดูดีว่าคลิปนี้เราจะตกสักชิ้นไหมนะ6รอบเราเนี่ย ถ้าไม่มาเลยก็เสียใจเสียใจ <laughs> ก็แค่บอกจุดนะครับผมมาบอกจุดเฉยๆเนาะเผื่อคนมาทำ RC1 มาบิงเองไม่ต้องเสียตังค์อ่ะมันดีตรงนี้แหละไม่เสียตังค์ครับมันบิงเองครับ วิ่งจนกว่าจะวิ่งได้อันนึงแล้วก็ได้ละ M2M นะชิ้นนึงน่าจะเป็น M นะของ RC1 Black Dragon อ่ะ ข้างนอกเขาขายกันอยู่ที่170 บาทถึง180 บาทนะ ครบเซตอ่ะ ถือว่าโอเคเลยอ่ะตัวเนี้ย ชิ้นส่วนแพงนะ เดี๋ยวเรารอไปเรื่อยนะเดี๋ยว RC1 หรืออะไรอีกอะ NX หรืออะไรยาร์ดใช่ไหมเดี๋ยวผมทำให้นะครบเลยครบชุดเลย ใครอยากทำอะไรก็บอกได้นะครับผมจุดฟาร์มเนาะ อันนี้ก็ไล่กำลังไล่ทำให้อยู่นะ โอเคลุยครับลุยยาวๆครับยาวๆครับตอนนี้นะ เราก็วิ่งครับเราก็ เนี่ยแหละไปเรื่อยๆไปเรื่อยของเราเนี่ยแหละมาครับจังหวะนี้มาครับเลี้ยวมาครับจังหวะนี้เลี้ยวมายังไง ดูดข้ามกำแพงไปโอ้โหชนเสาไปหนึ่งที <laughs> โอเคครับโอเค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 เราไม่ต้องกลับหลังแล้วเราไปเลย ดูดเอาเงินดูดเอาเงินไงจนช่วงนี้จน เหลือเงิน900,000นะครับทุกคนตอนนี้ อยากจนน่ะผมอ่ะ ขายอะไรไม่ออกเลยตอนนี้นะใครเห็นชื่อผมก็ช่วยซื้อได้นะครับ มาสุดท้ายแล้วครับทุกคนอยู่ข้างหน้าเราจุดอยู่ข้างหน้าเราแล้ว มาหรือเปล่าครับรอบที่3หรือว่าจุดที่3เรา ฮึบเพี้ยไม่มานะครับ ตามเคยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันจุดที่4เลยครับ let's go โอเคครับผมเราก็มาถึงนะครับ จุดที่4นะครับผมก็คือตัวนี้เลยครับก็คือ อะไรอ่านว่าอะไรดาวิดวิลเลียมนะครับดาวิดวิลเลียมก็คือ ชิ้นส่วนที่3เนาะนี่เลยอยู่ตรงนี้เลยครับนี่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 ตรงนี้เลยนะ โอเคที่ตัวที่3ของ Rc1 นั่นแหละครับก็คือผมวิ่งมา3ตัวยังไม่ drop เลยนะตอนนี้นะ อย่างเกลือเลยผมอะ โคตรเกลือครับตอนนี้มาครับเราต้องมีความหวังดิวะ เราต้องมีความหวังเลยทุกคน ยาวๆครับยาวๆไป ไม่ยากหรอกมันไม่ยากหรอกมันต้องมาสักรอบแต่ว่าดวงเราจะอะไรขนาดนั้น เฮ้ยนะผิดฝั่งวะเนี่ย ฮึบฮึบผิดฝั่งนะทุกคน ไปดาวิดวิลเลียมให้ผมหน่อยเพื่อนฮัลโหล ไป ไป ยังไง ยังไง คือต้องชนนะครับตัวนี้ถึงจะได้นะถึงจะได้ ห้ามเฉียว โอ้โหห้ามเฉียวนะครับเฉียวแล้วรถนะครับ โอ้โหจบแล้ว เฮ้ยถ้าอย่างนี้ไม่ผ่านนะเนี่ย ชนอย่างเดียวแล้วนะเราชนแต่เราจะไม่เฉียวนะ เราชนไปเลยครับเดี๋ยวไม่ผ่านนะเอออย่าเฉียวอย่าเฉียวอย่าเฉียว เฉียวไม่ได้นะครับเฉียวไม่ได้นะครับทุกคน งั้นแตกแน่ครับ นี่ไงชนอย่างเดียวนะ ชนไป ขออนุญาตนะครับรอบนี้ขอชนหน่อยนะเพราะว่าเวฟมันไม่เฉียวนะ เฉียวแล้วรถต้อง70เลยอะ นั่นเห็นไหม โอ้แล้วผมก็ต้องเฉียวเดี๋ยวมัน เคยเฉียวเนาะ โอ้ย เกตยากนะเนี่ยตัวนี้ ผมก็ไม่เคยวิ่งเลยนะ ประเด็นนะ แต่จะชนยังไงวะเนี่ย ไป ไปยาวๆไปอย่าเฉียวไม่เฉียวแล้วผมไม่เฉียวแล้วผมขอเอาเหลือซ่อมก็พอละ เฮ้ยทางแล้วทางแล้วโอ้ทางเขาก็ โอเคครับถึงแล้วครับจุดที่4ของเรานะเดี๋ยวที่ตัวที่3เนาะ ปุ๊บไม่มานะครับผมตกยากจริงๆ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันจุดที่5กันเลยครับ โอเคครับผมก็เรามาถึงแล้วนะครับผมจุดที่5แล้วก็คือตัวนี้เลย คนว่างงาน10ปี จุดที่5คือชิ้นส่วนที่4นะทุกคนนี่ตรงนี้เลยนะอยู่ตรงนี้เลยนะ เห็นไหมนี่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 นะ ว่างงาน10ปีนะครับทุกคนดูชื่อเขาด้วยนะ ยาวๆยาวๆครับยาวๆไปยาวๆไปปึ๊บโดดไปอู้ดิบไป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  โดดกบไปทีนึงโดดไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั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 ๊บโอ้ชนนะตรงนี้ไม่พลาดนะพลาดนะ จะโชว์เซียนซะหน่อยเดี๋ยวก็ไปเรียนมานะเฮ้ย ปึ๊บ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 โอ้ มาเหอะขอให้มาสักคลิปเนี่ยต้องมาแล้วแหละโหคลิปนี้จะเจ๊งเจ๊งคนเดียวไม่ได้นะ คือเราจะแบบไม่ตกสักอันเลยอ่ะ5-6 ชิ้นอ่ะ5-6 รอบของเราจะไม่ตกเลยใช่ไหมเนี่ย เกินไปหรือเปล่าพี่ เกินไปเปล่าพี่โอ้โห เราชอบทางตรงนะเราขับไปเฉียวเล่นนะ เฮ้ยตรงหน้าเลี้ยวเลยนะเลี้ยวข้างหน้านะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แต่วิ่งไกลเหมือนกันนะตัว RC1 นะ หรือว่าผมกากครับทุกคน ไปครับประมาณนี้ไปครับ ผ่านอุโมงค์จุดสุดท้ายแล้ว มาเหอะ มาเหอะมาเหอะครับชิ้นที่4มาเหอะไม่รู้ราคาเท่าไหร่มาเหอะ จงมาจงมาจงมาเราต้องถาละ เบรกเบรกเบรกเป๊ะ ตามเคยครับไม่มาครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันจุดสุดท้ายเลยครับ let's go โอเคครับผมก็มาถึงจุดสุดท้ายนะผมเคยทำไปแล้วนะคลิปนี้วิ่ง1ชั่วโมงนะ ก็ตกดีอยู่8ชิ้นบ้างตอนนั้นชั่วโมงละ8ชิ้นก็800,000นะครับน่าจะชิ้นละแสนนะตัวนี้นะ ชิ้น ที่5ของ RC1 นะครับคือเด็ก ที่เรียนหนักเนาะตัวนี้เนาะ เราเคยทำคลิปไปแล้วนะ1ชั่วโมงที่วิ่งไป ถือว่าวิ่งพอกับนักสืบนะตบดีพอกัน ชั่วโมงหนึ่งผมเคยทำไปได้8ชิ้นเองแล้วก็พวกโยนอะไรก็ประมาณเอ็มกว่า เนาะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูนะว่าจะตกไหมนะตัวนี้ตกยากนะ ชั่วโมงนึง M หนึ่งอ่ะไอชั่วโมงหนึ่งก็เหมือน10นาทีรอบ10นาทีคือตกประมาณสักอันหนึ่งอะไรเงี้ยโหยากอยู่นะ โอ้ชนด้วยโอ้โหโอ้ชนด้วยโอ้โห โอเคครับยาวครับยาวไป ก็สุดท้ายแล้วผมก็ความหวังไว้ที่ตัวนี้นะไม่มาก็จบครับเรียบร้อยเจ๊งนะครับคลิปนี้ เจ๊งแน่ๆถ้าไม่มาเจ๊งแน่ๆครับ คือเราแค่บอกจุดนะทุกคนนะเสียว่าผมว่าเอ้ยมันไม่มีหรอกวะมันมีนะครับทุกคนแต่มันมีแต่ผมมันดูไม่ดีพูดอย่างนี้ดีกว่ามันดูไม่ดีมันไม่ตกให้เรานะ ถามว่ามันมีนะที่ผมวิ่งทุกตัวมันมีหมดนะ แต่ผมแค่ไม่ตกเท่านั้นเองครับ ดวงเราแย่นะ ไอ้ดวงดีๆวิ่งแบบ5ตัวตก5ตัวก็มีนะ ดวงดีๆอ่ะ อยู่ที่ดวงนะครับทุกคนผมมันก็ แค่คนดวงซวยคนหนึ่ง ฟาร์ม6ตัวไม่ตกสักตัวก็ไม่ใช่อย่านะตัวนี้ต้องมาแล้วแหละเพื่อน มาให้ผมหน่อยเถอะปกคลิปปกคลิป โดดนะโดดไปโดดไป เลี้ยวไปเลี้ยวไปโดดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ชนไปดิ โอ้โหอย่างเกลือเลย มานะครับตัวนี้ต้องมานะครับมานะมานะ สุดท้ายอยู่ข้างหน้านะผมก็เราจะ ถอยหลังเข้านะสูตรถอยหลังเข้าต้องมาแล้วเพราะว่าผมเคยถอยหลังเข้าแล้วมันมานะ ฮึบนี่ไง สูตรถอยหลังเข้ามันมาจริงๆนะครับทุกคน ของจริง ชิ้นที่5นะ โอ้โหกว่าจะ drop แต่ละลูกนะโคตรยาก โอเคครับเราไปดูว่าราคาของเขามันเท่าไหร่นะครับดากอนนะ ชิ้นส่วนดากอนนะมันเขาชื่อว่าดากอนนะ นี่เลยหู 6M นะครับทุกคนดูดิสปอยเลอร์หน้า 6M สปอยเลอร์หลัง 1M ก็โอเค นี่ถูกนะเนี่ย M5 อันนี้เจาะรูนะ คือธรรมดาธรรมดาน่าจะประมาณนี้ M2 ดูดิเป็น M หมดเลยนะ M4 M M4 นะครับทุกคนโคตรแพง ที่ที่1ไม่มีขายด้วยที่ที่2 30,000นะครับที่ที่3 100,000ที่ที่4 100,000และที่ที่5ของเราก็100,000นะครับ ของจริงจัดอะแค่นั้นแหละ โอเคครับผมก็ เราวิ่งไปแล้วนะ6ตัว6จุด สุดยอด drop ชิ้นเดียวนะคืออย่างเงี้ยคือเกลือนะครับทุกคน โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับผมฝากกดไลค์ครับกดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง Fanta TH นะผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ